On the outside.
สวัสดีกันด้วยนะครับผม วันนี้ก็อยู่กับช่องบิวคุงอีกแล้วนะครับผม วันนี้หายห่างกันไปนานเลย ตั้งแต่สงกรานต์ยันเดือนใหม่ครับผม พอดีก็ไม่ค่อยมีเวลาทำคลิปสักเท่าไหร่ เพราะเพราะว่ามีแค่โน้ตบุ๊กแล้วตอนนี้โทรศัพท์ก็ใช้ไม่ค่อยจะได้ละต้องเก็บตังค์ซื้อโทรศัพท์ใหม่อีกแล้วนะครับท่านผู้ชม <laughs> ก็ไม่ต้องสงสัยนะผมหายไปไหน ผมก็เล่นบนนี้แหละโน้ตบุ๊กนี่แหละก็วันๆไม่เลยจะทำแล้วต้องรอซื้อโทรศัพท์ใหม่ ต้องทนใช้ไปก่อน มันจะพังแล้วครับ มันก็ไม่พังหรอกนะ เพราะว่ามันก็ยังไงไม่รู้เนาะ แต่แต่คลิปนี้ไม่ได้ทำคลิปเปิดหน้านะ วันนี้มันมืดละ ทำแบบนี้ไปก่อน นี่แค่มาดูฟาร์มไก่เราก่อนดีกว่า เราทำไว้ในคลิปก่อนและ อี พี ที่สิบเอ็ดหรือเปล่า จำไม่ได้ นี่ใช่ไหม ว่ามันจะเป็นยังไงกันบ้าง ไม่ได้เข้ามาเยือนมานานโอ้ นี่ไข่ไก่เต็มเลย เห็นไหมเห็นไหมอุ้ยเยอะเยอะอยู่เนี่ย ดูดิ ตบมาเต็มเลยอ่ะ เห็นเปล่า โอ้ยแต่แบบไม่ธรรมดาเลยเนี่ย ไข่ไก่ก็เยอะ ไก่ก็เยอะ นี่เดี๋ยวผมจะให้อาหารไก่ก่อน ทำความดีครับ ให้ไก่มีลูกครับผม <laughs> ให้อาหารหน่อย <laughs> เราก็ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆแหละ ชีวิตประจำวันของเกมนี้ Minecraft นะ อันนี้เล่น Minecraft Bedrock ไม่ใช่ Java นะ Bedrock ครับ ไม่ใช่ Java นี่นะ ลูกไก่ก็ไก่ก็กำลังจะแบบว่าออกลูกออกหลาน ให้ได้ไหมเนี่ย ไม่ได้ละ คูดาวเหรอ ไม่ได้ได้ได้ โอเค โอเคเลยครับ หมดแล้วครับ เอาไป ไปดีกว่าครับ เสร็จไปแล้วหนึ่ง เดี๋ยวเราทำตรงไหนต่อดีนะคลิปนี้จะทำอะไรดี ผมก็คิดไม่ออกเหมือนกัน ทำเก็บฟาร์มใต้ดินกัน ตอนนี้ก็ต้องโกยฟาร์มไม่หมดเลยครับ ฟาร์มเราเราทำได้ครับผม เราก็ทำงี้เลยครับ ไม่ต้องเสียง ไม่ต้องตกใจนะเสียงลมมาจากไหน เพราะว่าอยู่แบบไม่มีแอร์แล้วล่ะ เพราะว่าอยู่บ้านใหม่ของแม่แล้วนะ เพราะว่าเขาเปลี่ยนเรื่อยๆ ก็คงไม่ได้เปลี่ยนแล้วแหละบ้าน แล้วแต่เขา เราก็เลยไม่ได้ใช้แอร์แล้วนะ เหมือนคลิปก่อนๆ อันนี้ใช้พัดลมละ ฟาร์มผมก็มาเข้าเรื่องการเล่นเกมกันเลยดีกว่า มันดึกมากละ อันนี้ฟาร์มแค่นี้ก็เก็บได้เยอะแล้ว ไม่ต้องใช้อะไรมากมาย เห็นไหมบานเลย เราห่วงฟาร์ม เราห่วงฟาร์มมากๆ เราก็เก็บฟาร์มไว้ เอาฟางข้าวทำฟางข้าวเนี่ยแจ๋วสุดละ ไม่ได้มาเล่นนานเป็นเดือนละ ก็เลยมาทำคลิปกันสักหน่อย วิดีโอก็เลยตัดต่อนาน แต่ก็ไม่ใช่ปัญหาครับ จะเก็บตังค์ซื้อโทรศัพท์เครื่องใหม่ให้ได้ แต่ต้องไม่ แต่ผมก็ไม่ได้ใช้ Android แล้ว ผมก็ต้องกลับไปใช้ iOS เหมือนเดิมซะแล้ว แต่ไม่ได้ใช้นานแล้วนะ iOS เนี่ย อย่าเก็บตังค์ซื้อก็รอไป เอาไว้ถ่ายคลิปด้วย ช่วงนี้ก็อยากได้กล้องสวยเนาะ เน้นวิดีโอคุณภาพดี ไม่ ไม่ ไม่ตกต่ำเกินเกินไป เราก็พยายามฟาร์มอยู่นี่แหละ <laughs> ช่องเราก็พันห้าผู้ติดตามแล้วเนาะ ก็ไปเรื่อยๆ ไม่ได้รีบอะไรมากมาย แต่ยังไม่ได้ฉลอง ฉลองอีกที สามพัน ผู้ติดตามเนาะ ช่องนี้เป็นช่องหลักของผมเลย ไม่ช่องสำรองค่อยทำ ไว้ทำตอนผู้ติดตามมันเยอะดีกว่า ผมก็ชอบเนาะ มันกดตรงไหนอะกดตัว E ป่ะ ถ้ากดตัว I ก็เป็น วอ ซี อะเนาะ ถ้ากดตัว I มันจะเป็น วอ ซี เนาะ ไอเทม อันนี้ Minecraft เออ เราเล่นสองเกมแล้วมันงง พี บี ก็อยากกลับไปเล่นแต่ไม่ค่อยมีรหัสเล่นละ รหัสไม่มีครับ ตอนนี้มีฟางข้าวเท่าไหร่ครับ ข้าว สี่สิบแปดครับผม เดี๋ยวเราจะทำฟางไว้ดีกว่า สักห้าชิ้น พอดีเลย ดีเลย ดีเลยครับ เดี๋ยวเราก็มาเก็บฟาร์มตรงนี้แล้วกัน นี่นะ ก็ได้ของตามนี้เลย ลูกธนู ลูกธนู อันนี้เป็นอุปกรณ์หัตถกรรมทั้งหมดเลยที่ทำในครั้งนี้ เราทำอะไรดี ขนมปังทำไม่ได้เนาะ เสียจะเสียดายมาก เราก็มาทำคลิปที่แบบหาแนว แนวนี้แต่ว่าผจญภัยในคลิปก่อน ถ้ามีเวลาว่างไปเนี่ยผมทำได้เยอะละคลิป มันก็ต้องเอาไปตัดอีก วิดีโอมันยาวมาก แล้วก็เอาอันนี้เก็บไป เก็บไปเลยนะ อันนี้ก็มาดูนี่กันดีกว่า ฟาร์มข้าววันนี้ข้างนอกยังทำเหมือนคลิปก่อนเลย เพราะว่าต้องขยายอีกเยอะ ขยายหน่อย เราก็ฟาร์มกันไปเรื่อยๆเนาะ ของธรรมดาครับ เอาเอาตรงนี้ก่อน เอาล็อกนี้ก่อน ก็ประมาณนี้เลยนะ นี่คือฟาร์มข้าวของผม ในคลิปก่อน อี พี ก่อนๆหน้านู้นหน้านี้แหละ <laughs> ถ้าใครรู้ก็ย้อนไปดูคลิปได้นะ แต่ปัจจุบันก็จะทำให้มันใหญ่โตเลย แมปเดียวนะ Survival นี้ ถ้าใครอยากมาเล่นกับผมก็หาไปเล่นกันได้นะ อินบ็อกซ์ได้เลยนะ ถ้าอยากเล่นเกมนี้ บนมือถือเล่นได้ครับ วันนี้ก็เล่นได้นะ มือถือของ Bedrock ใน Play Store เนาะ เป็นของแท้ ของแท้ก็เล่นด้วยกันได้ แต่ผมไม่เคยเล่น เคยเล่นแหละของแท้แต่ไม่ได้เล่นนาน ดาวน์โหลดมาใช้เลยดีกว่า มาครับ ฟาร์มข้าวก็น่าจะทำเพิ่มได้ อีกสักหน่อยเนาะ เอาละ เอาละ ครับ ตอนนี้เอาละครับ พอดีก็มาฟาร์มไว้ เก็บฟาร์มนี่คือน้ำผม ตกปลาได้ตรงนี้ จำได้ นี่ก็จะมืดแล้วนะเนี่ย ไม่ไวมากเลย เราต้องหาเตียงมาเพิ่มเลยใช่ไหม เตียงนอน โอ้ยมัวแต่ฟาร์มของอย่างเดียว ขอแล้วนะ ขอแล้วนะ เดี๋ยวเราเก็บไปก่อน เราก็ต้องมาฟาร์มทุกวี่ทุกวันเลยอ่ะ ดูสิ เยอะก็ไม่ใช่เยอะ ไม่ใช่เยอะ เยอะไม่ใช่เล่นเลยรอบนี้ เราต้องไปนอนก่อนไหม เดี๋ยวไม่งั้นไอ้พวกนี้มันจะระเบิดของเราได้ เดี๋ยวเราเก็บแถวนี้ให้หมดก่อน โอ้ยบานแบบนี้ รวยครับ รวย รวยนี่ เดี๋ยวล็อกนี้เดี๋ยวค่อยกลับมาเก็บเอาแล้วกัน เดี๋ยวเราต้องไปนอนก่อน ว่าได้เท่าไหร่ละ เดี๋ยวพวก monster จะเกิดมาฆ่าเราอีก ไป ไปนอนกันดีกว่าพวกเรา
Two thousand years later.
เล่นอีกครั้ง และได้กลับมาทำคลิปได้เรื่อยๆ มีเจ้าไก่หลุดมาผม เรา เดี๋ยวเราวางตัวนี้ก่อนนะ จะเอาของพวกนี้ออกก่อน เอ้ย มี เรามีธนูด้วยแต่เราไม่ได้ซ่อม เราไม่มีตัวใส่เนาะ ตัว ตัวทำ ตัวซ่อมอาวุธเสริม วางต้นไม้ไว้ตรงนี้แล้วกัน จะได้ไม่เกะกะ แล้วก็ นี่นะ เรายังโอ้ยที่ไม่หมดเลย เพราะว่าพอฟาร์มใช้ชีวิตประจำวันเหมือนเดิมนะ แต่มาพูดคุยเรื่องที่มีสาระกันบ้าง หายไปเป็นเดือนนี่คือไม่ค่อยมีเวลาลงเลย นอนดึกเกือบทุกวันก็ไม่ไหวนะ นอนดึกก็ทำคลิป แต่ว่าคลิปมันอาจจะตัดเยอะก็จริง แต่ก็เหนื่อยพอสมควร การที่เป็นยูทูบเบอร์ก็ต้องผ่านอะไรหลายๆอย่าง อุปสรรค กว่าจะขึ้นได้ก็อีกนานนาน นานมาก นี่คือจุดเริ่มต้นของผมคือเล่น Minecraft คลิปแรก จุดเริ่มต้นเลย จุดเริ่มต้นของผมเลย ในคลิปก่อนๆ เมื่อหกปี ห้าปีที่แล้วก็ Minecraft ครับผม จุดเริ่มต้นของผมเลย ไม่ใช่เกมอื่นนะ ไม่ใช่เกมเหมือนสมัยนี้ เป็นการที่แบบว่าทำการเริ่มต้นของผมเองอะ่ะ ก็คือประมาณนี้เลย พัฒนาครับผม คนเราต้องพัฒนากันบ้าง การเปลี่ยนแปลงก็พัฒนาเป็นอย่างสูง เราก็ขยันทำกันไปเรื่อยๆแหละ คลิปนี้ก็มาพูดคุยเรื่องที่มีสาระกับตัวเราสักหน่อยเนาะ ก็ไม่รู้จะทำยังไงแล้ว แล้วเราเก็บพวกนี้ก่อน เก็บฟาร์มก่อน เราไม่อยากได้ เก็บไปไข่ไก่ เดี๋ยวเอาไปปล่อยนู่น อุ้ยแต่ แต่ว่าฟางข้าวเนี่ยได้ตั้งสามชุดเลย ไม่อยากจะเชื่อเลยครับตอนนี้ เดี๋ยวเราเอาธนูไปเก็บก่อนดีกว่า ธนูมันเหมือนจะพังละ แต่เราต้องทำเตียงไว้สัก ทำอะไรที่ใหม่ๆเนาะ เราได้ธนูละ ไปตกปลาก็มีนะ ธนู ไปตกปลา นี่นะ แต่เราจะคราฟฟางข้าวไว้ครับผม เผื่อเอาไว้ทำอย่างอื่นได้ มีประโยชน์ด้วยเนาะ โอ้ ทำไม่ได้ละอันนี้ หมดแล้วเนาะ ได้ยี่สิบเอ็ดอัน ฟางข้าวก็ต่อจาก ก็รวมกันเป็นสามสิบกว่าอันนะเนาะ แต่รวมทั้งหมดนี่ก็เป็นร้อยแล้วมั้งเนี่ย แล้วเราเอาไข่ไก่เนี่ย ไปทำอะไรดี โอ้ยแต่มัน drop เยอะมาก ดูสิ ดูสิครับ เยอะมากเลย ไก่ของเรา เดี๋ยวเราจะสร้างเป็นบ้านใต้ใต้น้ำดีไหม ว่าต้องสร้างบ้านใต้น้ำนี่น่าจะ work work มาก ก็คลิปนี้จะนานสักกี่นาทีอะเนาะ ขอโทษนะไก่น้อย ที่ฉันทำร้ายนาย เดี๋ยวเราเอาตรงเนี้ยทำเป็นไอ้นี่ก็แล้วกัน ทำตรงไหนดีอะทำที่ใหม่ เดี๋ยวเอาตรงเนี้ย ตรงไหนดีวะ ตรงไหนที่มันดีๆ จะทำไอ้นี่สักก่อน อะไรวะ เดี๋ยวดูก่อน ตรงมันก็ไม่มีที่ที่มันกว้างใหญ่ ใหญ่เลยอะ สักที่เดียว อันนี้เป็นถ้ำอุโมงค์ที่ขุดไว้คราวก่อนนะเนาะ เดี๋ยวตรงเนี้ย เราจะสร้างอะไรดี ต้องทำตรงไหนก่อนดีเนาะ คลิปนี้ก็อาจจะนานมาก นานหน่อย ทำตรงนี้ไว้ก่อนดีกว่าไหม เราจะเจาะรูตรงนี้ออก เราทำตรงนี้ดีกว่าเนาะ ทุบตรงนี้ออก ก็น่าจะ work work เอาเรื่องอยู่นะ เราก็เอาหินมาวางมาโปะไว้ โปะไว้ก่อน อันนี้ก็เป็นทางสำหรับ อันนี้เอาไว้ทำเป็นทางที่แบบว่า ทำอะไรดีเนาะนึกก่อน โอ๊ย จมน้ำ เดี๋ยวตัวอะไรมันมาฆ่าเรา โพไซดอนจะฆ่าเราเราไม่จำเป็นไม่ต้องทำรั้วก็ได้เนาะ รั้วไม่ต้องทำก็ได้ เราทำตรงนี้เลยดีกว่า ทำตรงนี้ทำอะไรดี ทำไหนดี โอ้โห ดี มันต้องทำเป็นทางเข้าได้เท่านั้น เราส่วนใหญ่มักจะทำอะไรแบบนี้ ซะส่วนใหญ่ มักจะทำอะไรอย่างนี้ <laughs> ข้อก่อน เดี๋ยวมาข้อก่อน ดูแววแป๊บ ดูแวว ดูแววครับ รอบนี้ ประตูมีบานเดียวใช่ไหม มันก็ทำได้ตรงที่ว่าเราทำตรงใต้น้ำดีไหม ตรงเนี้ย อะไรที่คิดได้ก็ต้องคิด คิดได้บ้าง มันก็เป็นทางลับนี่แหละสำหรับเราเอาตัวเนี้ย เอาตัวเนี้ย ทำเป็นทางใหญ่เลย มันจะไวกว่า นี่นะ นี่นะ ก็นะ ตรงนี้ก็ได้เกียร์ เราก็ต้องเอาให้มันกว้าง กว้างจริง แต่ว่าขอให้มันกว้าง กว้างใหญ่หน่อย เอาประมาณนี้ ประมาณนี้พอนะ ผมว่านะ ตอนนี้ก็ต้องดูไปก่อนนะ สร้างมันในน้ำนี่แหละ แต่ก็ต้องขยายทางอยู่ดี ว่าขยายทำในตรงไหนดี เป็น เอาเป็นตรงนี้ทำทางใต้รับดีกว่า เพราะว่ามันจะดูเรียบง่ายก็เถอะ มันก็จะ ไม่ต้องตกใจทำไมมันถึงแหลก อัดคลิปมันก็แหลกอย่างนี้แหละ สเปคก็ไม่ค่อยได้สูงกว่าเขามาก พอที่เท่าที่ใช้ได้ เอาพอเท่าที่มี ลองไม่รู้จะทำอะไรเนาะ เดี๋ยวเราไว้สรุปคลิปต่อไปก็แล้วกัน ทำประตูเดียวนะ ความประมาทนี่ก็คือทำงี้เลย เออ เข้าใจแล้ว เราต้องทำอย่างนี้ เข้าใจละ เป็นทางที่สามารถทำนี่ได้ทำงี้ก่อน ทำตรงนี้ไม่ ทำนี้ได้เนาะ เอาให้กว้าง กว้างใหญ่ ใหญ่ ใหญ่กว่านี้ก็ได้ คลิปนี้อาจจะนาน เอาเรื่องเลยว่าจะทำตรงนี้เป็นทำ เป็นอะไรดี แล้วค่อยมาสรุปเอา ตรงนี้จะทำอะไรได้เนาะแอ่งน้ำไหม ผมว่าน่าจะเป็นระเบียงโดดน้ำก็ไม่ได้อีก ทำนี้มันก็ถูกนะ มันจะมืดแล้วแหละ อันนี้ก็คือเราทำงี้ นี้กันเลยดีกว่า เพราะว่ามันไม่ได้ มันไม่ยากสำหรับตรงเนี้ยนี่เพิ่ม อันนี้ทำเป็นชายคาเสา นี่ แล้วก็ทำตรงนี้เป็นเพิ่ม ตัวเพิ่ม มันยังไม่สมบูรณ์หรอกก็เดี๋ยวเราค่อยมาสรุปในคลิปอื่นแล้วกัน ก็เป็นไงกันบ้างครับผมก็คลิปนี้ขอจบก่อนเพียงเท่านี้นะ อันนี้ผมจะสร้างอะไรก็มาลุ้นกันเนาะ ไว้เจอกันคลิปใหม่ด้วยนะครับผม บ๊ายบาย กดไม่ได้ กดไม่ได้แก โทษที โทษที ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ไฟแป้นพิมพ์ไม่มา ไม่เป็นไรครับผมขอโทษด้วยแล้วกัน เมื่อกี้จะจบคลิปละ ขอปิดคลิปก่อน แต่แป้นพิมพ์ไม่มา